สวัสดีนะครับ ทุกคนมาพบกันกับโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนท่าเล่นกล้ามเนื้อไบเซปที่นักเพาะกายพากันเล่นกันนะครับ แล้วก็น้ำหนักที่โค้ชเล่นก็น้ำหนักไม่มากครับ แค่สิบโลเองครับต้องบอกว่า กล้ามเนื้อไบเซปเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำหนักมากก็ได้นะครับ น้ำหนักสิบโลสิบห้าโลถือว่าพอดีแล้วนะครับ ก็มาดูท่าเล่นกันนะครับ นี่นะครับท่าเล่นก็เราก็จะนั่งบนเก้าอี้นะครับ แล้วเราก็จะโน้มโน้มแขนลงมาอย่างนี้เลยนะครับ จะจะไม่ไม่ยักไหล่ขึ้นอย่างนี้นะ เพราะว่าถ้าเราเล่นแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะไปโดนที่หัวไหล่หน้านะครับ อันนี้คือจะไม่โดนไบเซปไบเซปก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ เวลาการลงเราก็จะลงโน้มโน้มโน้มแขนลงมาอย่างนี้เลย อันนี้คือมัดรวมนะ โดนทั้งกล้ามเนื้อไบเซปมัดด้านบนแล้วก็ด้านล่าง เห็นไหมจังหวะที่ที่โค้ชเนี่ยงัดขึ้นมาเห็นไหมอ่า มันจะขึ้นมาเป็นก้อนเลยกล้ามเนื้อไบเซปถือว่าโดนกว่ามัดอื่นนะครับ โดนกว่าท่าเล่นอื่นเออผมพูดผิดนะครับ แล้วมันก็กระตุ้นระบบเลือดของเราให้ดีนะครับสำหรับคนที่เป็นโรค ความดันนะฮะแล้วก็ โรคเบาหวานก็ดีขึ้นด้วยการออกกำลังกายท่านี้นะครับ โอเคนะครับ สามารถนำไปทำตามได้ครับสำหรับการมีเคล็ดลับที่ดีนะครับ โค้ชก็จะมาบอกท่าเล่นนะครับ อันไหนที่ถูกต้องอันไหนที่ไม่ถูกต้องก็จะบอกนะครับผม อ่ะก็จะประมาณนี้อ่ะเห็นปะก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ